กับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับตัวเกม Seraph เอ็น เอฟ ที ครับ โดยเกมนี้นะครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำการเปิดตัวเหรียญให้เราเนี่ยสามารถ earn กันเรียบร้อยแล้วครับ และวันนี้ผมจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าเราเนี่ยสามารถ earn กันอย่างไรนะครับกับตัวเกมนี้ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆดูทั้งหมดครับว่าเราเนี่ยจะสามารถเล่นอย่างไร gameplay เป็นอย่างไรครับ และก็เราเนี่ยสามารถ earn ตัวเหรียญได้อย่างไรครับผมสำหรับตัวคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับกับตัวเกม Seraph ครับที่เปิดซีซั่นแรกให้กับเรา earn เหรียญครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผมเอาละครับเพื่อนๆเราเข้ามาสู่ตัวเกมกันเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยผมจะอธิบายในส่วนของ gameplay ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรื่องของ Play to Earn เราเนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับเกี่ยวกับตัวเกมก็คือลิงก์ที่ใต้ลิงก์คลิปนะครับเข้าไปดาวน์โหลดเลย หน้าตาการดาวน์โหลดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถนะครับดาวน์โหลดโดยใช้เวอร์ชัน พี ซี และก็ดาวน์โหลดโดยใช้ Android ก็ได้นะครับผมนี่นะเราสามารถดาวน์โหลดเข้าไปเล่นเกมได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยเขาเนี่ยได้เปิดซีซั่นหนึ่งนะครับเราเนี่ยสามารถขอโค้ดนะครับเราต้องได้รับคำเชิญในการขอโค้ดเข้าไปเพื่อ activate นะครับของตัวรหัสของเรานะเราถึงจะสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับโดยเราเนี่ยเข้ามาหน้าแรกของตัวเว็บครับและเข้าไปที่ เอส หนึ่ง activate พอเราเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยขอโค้ดนะครับนี่นะตามนี้เลยนะครับผมเราก็ไป verify อะไรต่างๆใน Discord นะครับทำตามนี้เลย แล้วเขาเอ่อเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการล็อกอินนะครับเพื่อเอา activate code นะทำตามนี้เลยครับตามเงื่อนไขเลยต่างๆนะครับผมตรงนี้สำหรับตัว gameplay นะครับ gameplay เนี่ยเขาก็จะมีนะครับ quest ให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของ map นะครับนี่ก็จะเป็น map นะให้เราเนี่ยไต่ chapter นะครับต่างๆ เพื่อ up level แล้วก็หาอุปกรณ์ใส่นะครับก็จะมี chapter ต่างๆ ให้กับเราเล่น ซึ่ง quest ต่างๆนะครับก็จะมีให้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง quest รอง quest หลักแต่ละเมืองนะครับนี่นะตามนี้เลยเราก็ทำตามเงื่อนไขต่างๆนะครับซึ่งซึ่งเราสามารถเนี่ยเดินไปง่ายมากครับในการทำนะเราไม่ต้องแบบเดินสุ่มหาเองนะครับว่า map ไหนอยู่ตรงไหนนะครับโดยเขาก็จะมี จี พี เอส เห็นไหมเป็นรูปเท้าสีขาวๆนะครับเราเนี่ยก็สามารถกดติ๊กที่ quest แบบนี้ได้ครับมันก็จะเป็นรองเท้าให้เราเนี่ยวิ่งไปตาม quest มันก็จะมี quest หลัก quest รองนะครับให้กับเราทำตามเมืองต่างๆนะครับ ตรงนี้นะเพื่อตามหาบอสหรือวัตถุนะครับที่ให้เราเนี่ยทำ quest ทำตาม quest ที่เขามอบให้กับเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง quest นี้เนี่ยที่ผมทำนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าไปตีบอสนะครับต่างๆนะเนี่ยก็เดินไปตามแบบนี้เลยนะครับ เราก็ไปเจอบอสแล้วเราก็ตบบอส ซึ่งไอเทมต่างๆเนี่ยการใส่ของต่างๆนะครับ เราฟาร์มของมาแล้วเราของเราก็จับยัดเข้าไปแบบนี้ได้เลย และเราเนี่ยสามารถดูค่าสถานะสีต่างๆเนี่ยของไอเทมนะครับ มันก็จะเป็นไอเทมแบบ ระดับอยู่นะครับผมอ่ะถ้าเป็นสีฟ้านะครับก็จะเป็นระดับ rare นะครับผมสีทองเนี้ยก็จะเป็นระดับ legendary เราก็สามารถหาตาม quest ได้แล้วก็หรือเข้าไปตีบอสนะครับเราก็สามารถหาอาวุธพวกนี้ได้แล้วก็มาใส่เข้ากับตัวละครของเรานะครับแล้วก็ตามหาพวกของ item ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการหาหินตีบวกนะครับการหาของที่เอาไปขายในตลาดกลางพวก gem ต่างๆ พวกนี้นะครับสามารถนำไปขายในตลาดกลางได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเรื่องของ skill เนี่ยเขาก็จะมีแบบรูปแบบจัดให้กับเราง่ายมากๆนะครับผมโดยเราเนี่ยสามารถเลือก preset ได้เลยว่าเราอยากจะเล่น preset ตัวไหนนะครับเขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ยทำการอัพค่า skill นะครับตามนี้เลย point ยี่สิบเก้า point นะอัพ skill นี้นะครับยี่สิบเก้า point เราก็แบ่งกันไปนะครับว่าเราอยากจะอัพ point อะไรตอนที่เราอัพเลเวลนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะอันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับในการเล่นของ patch นี้นะของ Seraph นะครับอัพตัวละครเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสายนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาไปตรงไหน ซึ่งค่าสถานะต่างๆเนี่ยก็จะมีค่าหลักๆอยู่สี่ค่านะครับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ strength strength เนี่ยก็จะให้ damage ให้กับเรานะครับ damage อาวุธด้วยนะครับผมตรงนี้นะถ้าเราอัพถ้าเราเล่นสายตีประชิดอย่างนี้นะครับเราก็อัพในส่วนของสายอ่า strength นะครับผมแล้วก็ในส่วนของค่า dex นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะให้ในส่วนของ accuracy นะครับพวกแม่นยำนะครับให้กับเราด้วยนะครับผมพวก stamina เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เอช พี นะครับพวกเลือดต่างๆ energy เนี่ยก็จะเป็นพวก mana นะครับ เอ็ม พี แล้วก็ในส่วนของ buff damage นะครับของ skill ที่เราปล่อยออกไปนั่นเองนะครับใครเล่นสายเวทแบบนี้ก็อัพในส่วนของ energy ไปเลยนะครับผมถ้าอยากจะให้ skill มันแรงมากขึ้น และในส่วนของระบบนะครับก็จะมีในส่วนของ Season Pass ให้กับเราครับเราเนี่ยก็จะเล่นถ้าเราเล่นฟรีเราก็จะได้ Season Pass ตรงนี้นะครับพอเห็นไหมหินตีบวกอย่างเยอะเลยนะครับถ้าเราทำ quest ต่างๆ มันก็จะมี quest daily รายวันนะครับให้กับเราทำตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น quest รายวันนะเพื่อเอาในส่วนของเอ่อ Season Pass นะครับของรางวัลพวกนี้นะครับค่อนข้างสำคัญหมดเลยเนาะเห็นไหมครับเวลา quest เนี่ยเขาก็จะให้เราตีบอสพอตีบอสเสร็จปุ๊บเนี่ยของนะครับมันก็จะ drop ให้กับเราเห็นไหมเราก็ต้องเก็บของพวกนี้นะครับผมไอ้เก็บของเข้ากระเป๋านะครับของพวกนี้เราก็เอาไปโยนในตลาดได้นะครับผมแต่ถ้ามันเป็นของที่ติดตาชั่งนะครับ เราสามารถนำไปขายในตลาดกลางได้นั่นเองนะครับในโหมดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะเดี๋ยวผมไปตีบอสให้กับเพื่อนดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นเสานะครับ นี่ให้เราแบบว่ามันจะมีมอนออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่เอาไว้แบบฟาร์มวงฟาร์มเวลได้ครับผมนี่เพิ่ม อี พี ได้แบบกระจายเลยนะครับผมดูดเลือดครับใครที่ชอบเล่นสายดูดเลือดเนี่ยก็เล่นสายอาชีพเหมือนผมก็ได้นะครับ นี่ง่ายดีครับผม ไม่ต้องทำอะไรครับตีแล้วแบบโอ้โหเลือดลดก็ดูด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 อย่างเดียวนะครับแล้วก็เรียก summon นะครับมาช่วยเราตีได้เห็นไหม ของอย่างเยอะเฮ้ยได้กุญแจด้วยครับผมนี่เอาเรื่องจัดของดีครับของดีตรงนี้นะของดีเนี่ยกุญแจนะครับผม ระบบต่อมาที่น่าสนใจนะครับมันคือระบบ Earn อ่าระบบ Play to Earn มากกว่านะครับคนหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ความสนใจนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องหา Soul Spa นะครับในตัวของ dungeon อ่าวิธีการเข้า dungeon เดี๋ยวจะอธิบายไปทีหลังนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถ craft นะครับผมตัว soul เนี่ยเป็น soul block ได้ครับโดยเราเนี่ยจะต้องเลเวลนะครับหกสิบขึ้นไปนะครับเราต้องเร่งเลเวลของเราเนี่ยให้ถึงหกสิบแต่มันก็จะมีแพ็คนะครับให้กับเราซื้อด้วยอยากจะเป็นเลเวลหกสิบเลยถ้าใครเป็นสายลงทุนนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเราต้องซื้อตรงไหนนะครับโดย limit เนี่ยเราสามารถ craft ได้นะครับวันละห้าครั้งนะครับ limit นะครับกล่องตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยต่อวันเราจะได้ soul เยอะมากขนาดไหนซึ่ง Soul Spa ตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปซื้อขายแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นตัวเหรียญได้นั่นเองครับพอเราได้ soul block แบบนี้ออกมาเนี่ยมันคือการ earn แล้วนะครับมันคือ เอ็น เอฟ ที นะเราสามารถนำไปขายในตลาดได้นะครับตลาดซึ่งตลาดกลางข้างนอกนะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับเราเนี่ยจะจำเป็นนะครับต้องเข้า เอ ซี ที Pass นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเราสามารถโหลดผ่านมือถือได้นะครับผมตรงนี้นะใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ของ เอ ซี ที Pass ได้นะครับผมนี่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเหรียญโทเค็นให้กับเรานะครับซึ่งเหรียญโทเค็นของตัวเกมเนี่ยก็คือ Seraph ตรงนี้ครับผมนี่ถ้าเราอยากจะได้นะเออเราสามารถเอาออกแล้วไปขายได้ครับซึ่งขายที่ไหนบ้างนะครับผมตรงนี้ก็คือ Seraph เนี่ยสามารถนะครับโอ้โหราคาดีเลยตั้งแต่เปิดซีซั่นมานะครับเห็นไหมราคาโคตรสูงเลยนะครับผมจะบอกว่าเราจะหาจากไหนนะเดี๋ยวค่อยๆไปนะครับตามเนื้อเรื่องเราสามารถนะครับนำไปเทรดขายนะครับได้จากตัว Bybit KuCoin เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี นะครับนี่ข้างล่างหมดเลยทุกคนสามารถนำไป swap แลกเปลี่ยนเหรียญได้ทั้งหมดเลยเป็นเงินจริงได้นะครับโดยตัวเหรียญ Seraph ครับผมที่ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับโอ้โหราคาดีจัดเลยตอนนี้นะครับผมอ่าเราเข้าไปที่ เอ็น เอฟ ที Market นะครับผมนี่นะ เอ็น เอฟ ที Marketplace เห็นไหมครับนี่คือกล่อง Soul Spa นะครับอ่ากล่อง Soul Spa ที่เขา craft แล้วก็นำมาขายตรงนี้ซึ่งเขาถามว่าเขาไปทำอะไรเขาก็จะไปพัฒนาตัวละครนั่นแหละนะครับมันคือ เอ็น เอฟ ที อีกรูปแบบหนึ่งนะครับและ เอ็น เอฟ ที อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับผมนี่เราสามารถ craft ตรงนี้เนี่ยเอาออกไปขายได้นั่นเองครับโดยนะครับเงื่อนไขนะคนที่จะสามารถเนี่ยขายพวกอุปกรณ์ เอ็น เอฟ ที พวกนี้ได้เนี่ยก็คือจำเป็นนะครับต้องมีของนะครับนี่ของที่เป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยครอบครองอยู่หนึ่งชิ้นนั่นเองเห็นไหมครับราคาโคตรแพงเลย หนึ่งจุดสี่ อี ที เอช โอ้โห เอาเรื่องจัดเดี๋ยวเราไปดูของต่างๆนะครับที่เขานำมาขายในตลาดกลางนะตอนนี้นะครับขายกันอย่างมันเมามันนะครับผมนี่เราต้องศึกษาดีๆนะถ้าใครคนไหนที่อยากจะเข้าไปเล่นนะครับผมของพวกนี้นะ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ต่างๆนะครับเงื่อนไขเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับก็จะมีของ เอ็น เอฟ ที นะครับที่เราสามารถนำออกมาขายได้ในตลาดกลางนั่นเองจากตัวเกมนะครับทีนี้เราเข้าไปดูในตัวเกมครับหลังจากที่เรารู้ในเรื่องของ Soul Spa แล้วใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยหลักๆในการหาเหรียญนะครับเหรียญ Seraph ที่เราสามารถเอาไป swap ขายเป็นเงินจริงได้เอาง่ายเลยครับนี่แหละก็คือตอนนี้เนี่ยเปิดซีซั่นหนึ่งให้กับเราเล่นครับ ตั้งแต่วันที่ หก มกราที่แล้วนะครับ จะสิ้นสุดซีซั่นหนึ่งเนี่ยในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ซึ่งเราเนี่ยจะตามชาวบ้านไม่ทันถ้าเราเข้าเล่นตอนนี้ไม่เป็นไรครับ เราสามารถเข้ามาเร่งเลเวลของเราเนี่ยให้เลเวลสูงได้เพื่อเตรียมพร้อมนะครับในซีซั่นสองได้นั่นเองครับ โดยซีซั่นเนี่ย ranking ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีเวลาบอกเราเห็นไหมครับ ในแต่ละ week ในแต่ละสัปดาห์นะครับในการแข่งขันเนี่ยแข่งขันทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้า week นะครับผมนี่ การแข่งขันเนี่ยเขาให้เราเนี่ยไปหาขนนกครับผมนี่ขนนกในเกมนะครับผมแล้วเอามาแข่งขันจัดอันดับ rank กันครับผมนี่เห็นไหมก็จะแบ่งรางวัลนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ Seraph ให้กับเรานั่นเองครับในการแข่งขันซีซั่นนะครับผมโดยการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะให้เป็นค่าผลงานนะครับเห็นไหมครับอันดับหนึ่งเลเวลแปดสิบเลยนะครับตอนนี้นะณปัจจุบันนะครับผมนี่ก็พวกนี้เนี่ยเป็นค่าผลงานที่เราต้องแข่งกันในแต่ละ week ทีนี้เราเข้ามาดูโหมดการ earn ที่หลักๆสำคัญนะครับ อย่างที่บอกครับอันแรกเนี่ยก็คือการ earn Soul Stone นั่นเองนะครับ Soul Stone เนี่ยหลักๆเงื่อนไขนะครับมันมีอยู่สี่ step step ที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราเนี่ยจำเป็นนะครับต้องมีอุปกรณ์ NFT ครับหนึ่งชิ้นนี่ เป็นอุปกรณ์ NFT นะเราสามารถกดเข้าไปซื้อครับอย่างที่บอกนะก็ในเว็บ เอ ซี ที Pass นั่นเองครับซื้อ NFT ครับเพื่อที่จะหาตรงนี้เนี่ยแค่มาครอบครองหนึ่งชิ้นครับผมเราก็สามารถนะครับเข้าไป dungeon ได้ครับโดย dungeon เนี่ยเขาเรียกว่า Void Realm นะครับผมนี่เข้าไปแล้วมันจะ drop ครับเป็น Soul Stone ออกมาให้กับเราครับแล้วเราก็เอา Soul Stone เนี่ยไป craft เป็นกล่องบล็อกแล้วนำกล่องบล็อกเนี่ยไปขายในตลาดกลางนั่นเองนะครับผมนี่ไป trading นะต่อมานะครับก็คือในส่วนของการ Land of Soul นะครับก็คือการ earn item นั่นเองครับหนึ่งก็คือครับ step แรกเนี่ยเราต้องทำการไม่ใช่อะไรนะเข้าเอาไปซื้อตั๋วนั่นแหละนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะเข้าไปใน dungeon Soul Mystery นะครับผมก็คือเป็น dungeon นะครับ dungeon โดย dungeon นี้เนี่ยมันจะ drop เป็นกล่องมาให้กับเราครับดีไหมโดย step ที่หนึ่งนะครับพอเรามัน drop กล่องเข้ามาใช่ไหมเขาก็บอกนะ step เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยใช้กุญแจนะครับกุญแจที่ผม drop นั่นแหละ drop ให้เพื่อนๆดูนั่นแหละนะครับผมเราก็จะใช้กุญแจตรงนี้แหละนะครับเปิดกล่องออกมาครับพอเปิดกล่องออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็น NFT หรือ Soul Item นั่นเองครับและเราก็เอาไปขายในตลาดกลางครับผมเห็นไหมหลักการนะครับในการ earn item นะตรงนี้นะครับผมต่อมาครับก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยอยากจะขายในตลาดนั่นเองครับผมตลาดกลางในเกมนะเอาง่ายๆเลยครับผมเราเนี่ยจำเป็นต้องซื้อใบ cer ครับถ้าเราไม่มีใบ cer เราก็ไม่สามารถขายของในตลาดกลางได้นะครับผมนี่โดยราคาครับอยู่ ยู เอส ดี สี่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับ โดยตลาดกลางอย่างที่ผมบอกครับ มันคือตลาดกลางในเกมนะทุกคนนะสองครับก็คือเราเนี่ยสามารถไป transfer ในตลาดได้ครับ แล้วก็ sell ขาย item กันนะครับที่เป็น Soul Stone แล้วก็ซื้อขายกล่องกันนะครับผมผมจะอธิบายง่ายๆสรุปเลยครับที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับผมก็คือเราสามารถ earn เกมนี้ได้ สาม ช่องทางครับ ช่องทางที่ หนึ่ง ก็คือเราเนี่ยจะต้องไปมี NFT ครับ แล้วเข้าไปใน dungeon ของ Void Realm แล้วก็ earn เป็น Soul Spa แบบนี้ออกมาครับ แล้วเอาไปขายนะครับในตลาดกลางเป็น trading ได้เพื่อเป็น Energy นั่นเอง เพื่อเป็น Energy NFT นะครับที่เอาไปขายในตลาดกลาง อันที่ สอง ครับ step ที่สองเนี่ยเราสามารถขายเป็น NFT หรือ item นะครับที่เรา drop จากดันของ Soul Mystery นั่นเองครับ โดยเราเนี่ยจะต้องใช้ Soul Spa ซื้อตั๋วนั่นเองครับที่เราได้มาเนาะโอเคเนาะแล้วก็ drop เป็นกล่องแล้วก็ไปลุ้นของ NFT ที่เราจะสามารถนำไปขายในตลาดกลางได้นะครับอันที่สามครับที่เราจะสามารถ earn ได้ก็คือเราเนี่ยจะต้องนะครับขายในตลาดกลางในเกมได้ครับโดยเราต้องซื้อใบ cer นะถ้าใครชอบขายของในเกมนะครับตลาดกลางในเกมก็มีนะครับก็สามารถ earn ได้เหมือนกัน ช่องทางที่สี่ครับแถมให้ก็คือเราสามารถแข่ง ranking ครับผมโดยเราเนี่ยแข่ง ranking เพื่อเอาเหรียญ Seraph ที่จะแจกเป็นซีซั่นให้กับเราโดยสร้างค่าผลงานให้กับตัวเองในเกมนั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการเล่นเกมนี้ครับข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆถ้าใครอยากจะเล่นเกม NFT หรือ Play to Earn ของจริงนะครับแบบจริงจังนะถ้าใครอยากจะเล่นในซีซั่นสองก็สามารถเข้ามาเล่นและก็ทำตัวกันได้นั่นเองครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆครับและเล่นเนี่ยเพลินมากๆนะและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ